สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดนกฮูกกัน เริ่มต้นก็คือใส่วงกลม2วงเรียงกันแบบนี้นะคะ เติมปากเล็กๆตรงกลาง บนหัวนี่เอกลักษณ์เลยขน3เส้น เติมตัว เติมหน้าท้อง เติมปีก อย่าใส่ข้างเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องจะบินไม่ได้ เติมขา สภาพตอนนี้นะคะ เหมือนนกฮูกไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่เลย เติมหู ตกแต่งปีกสักหน่อย ลงสีกัน เดี๋ยวจะทดลองใช้สีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีส้มนะคะค่อยๆระบายไปทีละนิดนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้กระดาษสีดำแล้วก็วาดด้วยสีขาว แต่ยังไงนะคะ เราก็จะหลีกหนีการไล่น้ำหนักสีไม่พ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกไล่น้ำหนักสีสำคัญมาก ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีส้มนะคะ ระบายส่วนที่เหลือ พอระบายไปสักพักนะคะ จะสังเกตว่า2สีเนี้ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีครีมนะคะ มาช่วยผลักน้ำหนักด้านบน แล้วก็เติมสีเหลืองมันไปเลย น้องนกฮูกของเรานะคะ จะต้องมีที่ยืนในสังคม มาต่อที่ตัวค่ะ เราจะระบายเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ เพราะเราจะใช้สีทั้งหมด2สี น้ำตาลเข้มแล้วก็เหลืองค่ะ จากการทดลองสีนะคะ ปรากฏว่าดูแข็งเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้สีส้มนะคะ ในการเกลี่ยให้มันเข้าแล้วก็กลมกลืนกันมากขึ้นค่ะ ต่อด้วยปีกกันค่ะ ด้านในจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนด้านนอกจะใช้สีส้ม ตรงปลายของปีกนะคะ เราจะเติมสีเหลืองเข้าไปอีกนิดนึง เป็นการไล่น้ำหนักสี การทดลองข้างแรกผ่านค่ะ งั้นทำข้างที่2ต่อเลย เท้าของน้องเราก็จะใส่สีน้ำตาลเหมือนกันนะ หน้าท้องจะลองใส่สีครีมดูค่ะ รอดไม่รอดวัดดวงกันอีกที ก็พอได้อยู่นะคะ ต่อไปเติมสีปากให้น้องกัน เสร็จแล้วเติมสีตากันค่ะ จะใช้สีขาวนะคะ แล้วค่อยตัดเส้นตาเป็นสีดำ ตอนนี้ดูหลอนมากเลย แต่ถ้าเราเติมตาเข้าไปปุ๊บ พอดูได้ เก็บรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความดูดี จากนั้นนะคะก็จะใช้สีขาวนี่แหละค่ะ ตัดเส้นตามขอบต่างๆที่เราวาดไว้ ไม่ต้องตัดหมดนะคะ เน้นเป็นบางจุดก็พอ โดยเฉพาะตรงที่รับแสงมากค่ะ เช่นบนหัว ปลายของปีก ลำตัว หน้าท้อง จากที่ดูภาพรวมนะคะ ตอนนี้ยังดูขาดมิติอยู่ จะใช้สีดำนะคะ เน้นจุดบางจุด เพื่อผลักระยะของภาพให้น้องดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องเน้นมากนะคะ เน้นพอประมาณ พอให้เห็นความเป็นแสงเงา มีชัดลึกชัดตื้น เติมตรงปีกอีกสักหน่อย พอแล้ว